สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราพี่น้องจ้า ได้ใบกะเพรามาสดๆ งามๆ ใบอย่างใหญ่ ยังดิดอันหนึ่งก็เอากรรไกรตัดพี่น้อง ใบมันใหญ่โพดโพ บักโมบักแดง ผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งดาสี่ตัว <laughs> พริกแกงของเรา พริกสดตำใส่กระเทียม ใบมะอะไรนะ ใบกะเพรา แล้วก็จะใส่ถั่วฝักยาวหน่อยนึง แครอทหน่อยนึงจะเพิ่มสีสันนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะแล้วจ้า กำลังเดือด กำลังสิร้อน รอกระทะร้อนเราค่อยใส่พริกนะคะ ผัดพริกให้หอมๆ พี่น้อง ปลาหมึกของเราหนึ่งตัวพี่น้อง ตัวบักใหญ่ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เราก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะทุกคนจ้า ผงชูรสจ้ะ รสดี ลองใส่หน่อยหนึ่ง ก็ฝาเขียวจ้ะ ตามด้วยน้ำมันหอย เราจะตัดน้ำตาลหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ใส่กุ้งที่เรามีลงไปนะคะทุกคน ง่ายๆ อร่อยอร่อย สูตรของเราเอง ผักแครอทใส่ไปค่ะ กับผักถั่ว กะเพราอย่าเพิ่งใส่นะคะ เรารอให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ไป รอให้มันสุกก่อนนะคะ กระทะมันแบนจ้ะพี่น้อง ถ้ากระทะกระต้มแบบบ้านเราเตาถ่านมันสิก้นลึกเนาะ อันนี้ก้นแบน มันค่อยจะชอบ น้ำมันแห้งก็เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง น่ากินไหมคะ ผัดกะเพราปลาหมึก กะเพราทะเลบอกพี่น้อง ปลาหมึกกระปู ระหว่างนี้เราก็ชิมรสได้เลยนะ ชอบรสไหนก็เอารสนั้นจ้ะพี่น้อง ชิมก่อนค่ะ ชิมรสก่อน แซ่บๆ ขาดเค็มหน่อยนึง น้ำปลา ใส่น้ำปลาตักหน่อย ถ้าคิดว่ามันสุกแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ สุกแล้วค่ะทุกคน ใบกะเพราของเราลงไปเลย นางเอกของเรา ปิดไฟได้ค่ะ แล้วมันก็จะสุกทีหลัง กะเพราต่างแดน ผัดกะเพราต่างแดน ได้เยอะนะเนี่ย ปลาหมึกตัวเดียวพี่น้อง ซื้อเข้ามาโลละ 100 โครนค่ะ โลหนึ่งได้ตั้งหกตัว มีแต่ตัวใหญ่ๆ จักก็แถมให้ได้กับบ่รู้ สีสันน่าทานไหมคะทุกคน เสร็จแล้วจ้ะ พร้อมเสิร์ฟ <laughs> ทอดไข่ดาวด้วย แต่จะทอดไข่ดาว รอสเน็คจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย